สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคย ส่องไปโม้ไปกับไอซ์ สไปซี่ครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาชมเครื่องรางครับ ตะกรุด ตะกรุดอลูมิเนียม พระครูปาการสิทธิธรรมคุณ หรือหลวงพ่อสุวรรณวัดยาง อันนี้จะเป็นเป็นตะกรุดตะกรุดโทนห้านิ้วนะครับ ตะกรุดโทนห้านิ้ว โลหะเป็นสแตนเลสนะครับไอเป็นอลูมิเนียมอ่ะโทษทีโทษทีเป็นอลูมิเนียม เป็นอลูมิเนียมครับนี่นี่นี่ท่านผู้ชมเห็นไหมครับนี่ นี่จาน จานมือครับ นี่หลวงพ่อสุวรรณจานมือ หลวงพ่อสุวรรณวัดยางหรือท่านพระครูประกาศิตธรรมคุณนะครับ นี่ครับ นี่เป็นจานมือนะครับเนี่ยลายมือหลวงพ่อเลย นี่ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูชัดๆดูชัดๆดูชัดๆ ครับ นี่ จะมีสองแบบนะครับจานมือกับจานเครื่องดอกนี้เป็นดอกโทนห้านิ้ว อันนี้จานมือครับไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่ถ้าจานเครื่องจะเป็นรอยจุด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 นี่ครับนี่ รอยจาวยานตลอด อันนี้ดูดูหัวตัวหัวตะกรุดนะนี่นี่ครับนี่นี่ นี่ครับนี่ กล้องไม่โฟกัสแล้วครับ กล้องไม่โฟกัสแล้ว อ่านี่นี่นี่ครับ นี่นี่นี่โอ้ กล้องไม่โฟกัสครับ นี่ครับนี่นี่ หัวนี้เห็นชัดเลยครับนี่ เห็นครับนี่ฮะ เป็นรอย นี่รอยเหล็กหลวงพ่อลงเหล็กจานลายมือหลวงพ่อเลยนะครับนี่ ดอกนี้เป็นดอกความยาวห้านิ้วนะครับ จะมีสี่นิ้วห้านิ้ว ประสบการณ์มากมายครับ ตะกรุดหลวงพ่อสุวรรณวัดยาง ท่านอัดพลังพุทธคุณ เต็มดอกเลยครับ นี่ฮะนี่นี่นี่ นี่ครับนี่อ่านี่นี่นี่ครับนี่นี่นี่ พอท่านม้วนเสร็จแล้วปุ๊บท่านก็ ท่านก็จะเจียครับ เจียลบความคมของขอบของอลูมิเนียมครับนะ นี่นะครับ แต่ขอบข้างขอบข้างจะไม่เป็นมุมแรมนะครับจะเป็นนี่อันนี้จะเข้าโค้งฮะเพราะท่านเพราะท่าน ใช้ใช้กรรไกรตัดแผ่นโลหะ แผ่นอลูมิเนียมฮะ ที่เป็นแผ่นใหญ่ใหญ่ก่อนที่จะมาจานนะครับ ขอบมุมทั้งสี่ด้านนะหลวงพ่อของท่านท่านจะ ตัดเป็นโค้งๆและลบลบความคมด้วยตะไบครับเครื่องเจีย นี่นะครับนี่เอกลักษณ์ครับ ตะกรุดโทน อันนี้จานมือครับเนี่ยให้เห็นเป็นรอยเส้นเหล็กจานครับเนี่ย ตลอดทั่วทั้งองค์นะครับทั้งทั้งดอกเลย ไฟสะท้อนนะครับเนี่ยก็เลยไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ น่าบูชาน่าสะสมครับอันนี้เป็นตะกรุดโทนที่เข้มขลังเอกอุอีกอีกชนิดหนึ่งของ หลวงพ่อสุวรรณวัดยาง ที่ผมจะขอเสนอ ให้ท่านผู้ชมได้หาพกติดตัวกันนะครับ อันนี้คุ้มกายได้เลยนะครับ ปกป้องคุ้มครองตัวได้เลย เป็นอลูมิเนียม เนี่ยลายมือ ลายมือหลวงพ่อต้องใหญ่ๆกว้างๆอย่างนี้นะครับเนี่ยอย่างนี้ลายมือที่เขียนลงในผ้ายันนะครับเนี่ยเนี่ยอย่างนี้เลย เนี่ย ท่านผู้ชมดูลายมืออย่างนี้ไว้เลยครับเนี่ย นี่นะครับ เนี่ยลายมือที่ท่านจารลงมาในผ้ายันก็มีครับ ผ้ายันธงพัดโบก ผ้ายันพื้นขาว ช่วงก่อนก่อนที่หลวงพ่อ ที่แข็งแรงอยู่ผมจะเอาผ้าขาวไปให้ ให้ท่านลงลง ลงอักขระให้เลย เป็นยันพระเจ้าห้าพระองค์ และล้อมรอบด้วยโหคาถาหลายบทเลยครับ นี่นะครับนี่ดอกห้านิ้วครับหลวงพ่อสุวรรณวัดยาง เอาวันนี้เราก็ดูกันพอสังเขปแล้วนะครับเดี๋ยวคราวหน้าผมจะหาพระองค์ใหม่ๆมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอีกวันนี้สวัสดีครับ